โรบินฟานเพอร์ซี่โชว์สกิลเลี้ยงหลบรับส่งแบบทีมเวิร์ก โรบินฟานเพอร์ซี่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อมาจากอาร์เซนอลอีกทีหนึ่งย้ายมาแป๊บเดียวได้แชมป์เลย นี่คือตัวความหวังที่แฟนแมนยูทุกคน แฮปปี้มากๆในช่วงนั้น ครั้งนี้เขาไม่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกแต่เป็นคลิปที่เขากำลังดวลกับเด็กป .1 ป .2 ลองดูว่าทักษะของเขาสามารถช่วยให้เขารอดพ้นจากการเข้าแย่งบอลของเด็กประถมได้หรือเปล่า เริ่มต้นโรบินฟานเพอร์ซี่ นี่ครับ กำลังส่งให้เพื่อนโอ้โหคนนี้ดีสเต็ปดีมากหลอกน้องๆเนี่ยวิ่งแย่งกัน ดูครับโอ้โหทำไม่ทันไม่มองทางอื่นแล้วก็ส่งไปครับ ดูบอลติดเท้าซะก่อนนี่นี่นี่โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห ยังเอาไปไม่ได้นะครับ เด็กๆจะเอาไปได้หรือเปล่าเข้าแย่งโอ้โห ดูโอ้โห เป็นไง ดูระบบทีมเวิร์กซะหน่อย การต่อบอลและการเคลื่อนที่ โชว์ให้ได้เห็นนี่ปั๊บโอ้โหโอ้โห เด็กงง โอ้ย สามคนนี้ โอ้จะแย่งยังไงเนี่ยดูวิ่งกันดิ อ้าวนี่ได้ไปแล้วเนี่ย เด็กทำสำเร็จเนี่ย แล้ว ดูการต่อบอลกันต่อครับปึ๊บมาที่คนนี้ส่งไปโอ้โหลูกโด่งมาที่คนนี้ ฟานเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ ดูหนีครับฟานเพอร์ซี่ โอ้จิ้มไป มาที่เพอร์ซี่ครับส่งไป สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห แม่นี่ ดูทักษะซะก่อนครับ เป็นงงเลยครับ พวกนี้เนี่ยฝีมือฉกาจทุกคนครับเพียงแค่ว่าเวลาอยู่ในพรีเมียร์ลีก ก็ไม่ค่อยจะได้โชว์ให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ นับเป็นความสุดยอดครับที่เขาสามารถที่จะเอาชนะเด็กป .1 ป .2 หรือว่าเด็กป .3 ป .4 น่าจะไม่เกินหลอกซะเด็กประถมเนี่ยงงไปเลย มีทั้งโชว์ทักษะมีทั้งโชว์ระบบทีมเวิร์กกับเพื่อนๆสุดยอดครับสามารถเล่นได้เหนือกว่าเด็กป .1 ป .2 อย่างเห็นได้ชัดคุณเลยครับทำได้หรือเปล่าและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม